สวัสดีครับ คลิปนี้ออกมาสวนครับ สิมาเอาหน่อไม้ครับ เอาหน่อไม้ไปต้มกิน หน่อไม้เริ่มออกหลายแล้วครับ ตอนนี้ ก็หน่อใหญ่แล้ว เอาหน่อไม้ไปต้มกินแซ่บๆ ครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ ก่อนอื่นเลยก็เลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งหน่อไม้นำกัน ป๊าดโถ หน่อบักใหญ่ครับนี่ นี่ คาดว่าสิเอาหน่อนี่แหละครับ ก็มาเอาเรื่อยๆ อยู่ได้ครับ นี่ก็เคยมาเอาแล้วครับนี่ ส่วนนี่ก็พุ้นละครับ ยาวแล้วครับ กินนำบ่ทันครับนี่ หน่อไม้กอเดียวได้ครับนี่ แต่ว่าออกหน่อหลายครับ กินนำก็บ่ทัน นี่ครับ เลาะมาเบิ่งครับ นี่ ตัดลงนำแน่ครับ อันนี้ก็ตัดลงครับ หน่อนี่ก็นี่แหละครับ ก็สิเอาหน่อนี่อีกหน่อหนึ่งครับนี่ เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนครับ หน่อไม้กอเดียวครับนี่ มีออกให้กินตลอดครับ เป็นต้นแล้วก็มีครับนี่ นี่ เป็นต้นใหญ่แล้วครับนี่ เดี๋ยวว่าสิเอาจักสองหน่อครับมื้อนี้ เอาสองหน่อก็น่าสิพอ นี่ครับ ทางในนี่ก็แม่นครับนี่ นี่ นี่ ใหญ่แล้วครับนี่ โอ้ย ในนี่ครับ เริ่มสิยาวอีกแล้วครับนี่ เอาไว้หลายก็สิเป็นกอใหญ่ครับ ก็ต้องตัดลงนำครับ นี่ก็แม่นครับนี่ โอ้ นี่เริ่มยาวแล้วครับ ทางในครับ อ่ะ เดี๋ยวเฮาสิสับเอาหน่อไม้นำกันครับบัด บ่ได้เอาพร้ามานำครับ ใช้เสียมสับเอา นี่ครับ หน่อใหญ่ๆ เลยครับนี่ เอาอีกหน่อหนึ่งครับ โอ้ หน่อใหญ่ๆ เลยครับนี่ สองหน่อนี่ก็พอกินแล้วครับนี่ มื้อนี้ก็สิเอาสองหน่อนี้ก็พอแล้วครับ ก็ออกมาท่งไฮ่ท่งนาครับ มาเก็บหน่อไม้ มาเอาหน่อไม้อยู่สวนครับ นี่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ออกมาก็เขียวเลยครับนี่ อากาศก็ดีครับ อยู่ทุ่งนา บรรยากาศครับ เหลียวไปทางใดก็เขียวครับ หน้าฝน อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับหน่อไม้เฮา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ